เรียนรู้การดำรงชีวิตของผู้คนในยุควิถีชาวสยาม ที่พวกเขาเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่อาศัยและทำมาหากินด้วยตัวเอง โดยไม่ได้อยู่ในการดูแลของบรรดาเจ้าขุนมูลนายอีกต่อไป พวกเขาเนี่ยต้องดำรงชีวิตให้อยู่รอดต้องพึ่งตนเอง และอยู่ร่วมกันโดยปราศจากชนชั้น ซึ่งการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเหล่านี้นับเป็นสิ่งสำคัญของคนไทยในยุคปัจจุบันเลยครับ
สำหรับทริปนี้นะคุณผู้ชมเราก็กำลังไปที่จังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับผมซึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยก็ขึ้นชื่อแล้วเนาะคือมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ ซึ่งสถานที่ที่ผมจะไปแต่ละที่ในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจและน่ามาเที่ยวตามแน่นอนครับ การเดินทางของผมในครั้งนี้เนี่ยก็ด้วยความที่ผมมาพร้อมกับ Mazda BT50 อะเนาะก็จะสะดวกสบายหน่อยครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับจอขนาด 9 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto คือไม่ต้องมานั่งถือโทรศัพท์หรือว่าถือแผนที่ให้เมื่อยมือเลย คือรถคันนี้เนี่ยสามารถเปิดแผนที่ผ่านจอได้เลย สะดวกสบายสุดๆครับ เดี๋ยวที่แรกเนี่ยจะเป็นที่ไหนแล้วจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวติดตามมาเลยครับ สำหรับที่แรกนะที่ข้าจะพาพวกเจ้ามาทเวนกัน นั่นก็คือเมืองในยุคสมัยของข้า นั่นก็คือเมืองมัลลิกา คือต้องบอกว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่เขาจำลองขึ้นมา ซึ่งจากประสบการณ์และอายุที่ยืนยาวของข้าแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาทำออกมาได้สวยงามและก็เหมือนกับของจริงมากๆเลย ซึ่งเมืองมัลลิกาเนี่ยเขาก็จะเป็นเมืองที่ชาวไทยเนี่ยเขาใช้ชีวิตคู่กับแม่น้ำเจ้าพระยานะก็จะเป็นวิถีชีวิตแบบคนอยู่กับน้ำซึ่งถามว่าเมืองนี้เนี่ยสำคัญอย่างไร คือเมืองนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในปีเดียวกับที่ท่านรัชกาลที่5เนี่ยท่านได้มีการสั่งยกเลิกทาสก็เหมือนเป็นปีที่ทำให้ชาวไทยอย่างเราเนี่ยมีความสุขมากที่สุดแล้ว แต่ผมว่านะคุณผู้ชม การพูดแบบพี่หมื่นหรือว่าการพูดแบบโบราณเนี่ยผมก็อาจจะทำได้ดีอยู่นะแต่ว่าผมพูดแบบปกติดีกว่าน่าจะถนัดมากกว่านะครับผมก็จากที่ผมดูนะคุณผู้ชมจากข้างหน้ามองไปข้างในเนี่ยคือต้องบอกทำออกมาได้เป็นแบบบรรยากาศเก่าๆแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มาที่นี่เนี่ยและอยากจะถ่ายรูปก็ถ่ายได้นะเขาก็มี prop ให้เราแบบนี้เลยอันนี้ผมไม่ได้เตรียมมาเองนะคือทางสถานที่เนี่ยเขาจัดเตรียมไว้ให้ก็ค่าบริการชุดเนี่ยก็ไม่แพงครับผมถ่ายรูปสวยๆกลับไปได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่าครับว่าจะสวยงามขนาดไหนเอ้ยกลับไปเวอร์ชันพี่หมื่นตามมาเลยครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นคนลากสวัสดีครับพี่
<laughs> วันนี้ขอรับ
โอ้ยสวัสดีขอรับด้วยนะมีแบบว่าเป็นธีมไทยๆนะพี่อันนี้คนลากคิดราคาไงอะครับ
คนละ30 บาทต่อหนึ่งเที่ยวขอรับไปส่งอย่างเดียวขอรับ
อ๋อเราไปไกลไหมครับ
ก็ระยะทาง800 เมตรขอรับ
อ๋อ800 เมตร
ไปทางประตูเล็กนู่นนะขอรับ แล้วก็ถึงท้ายเมืองลูกค้าก็ลงแล้วก็เดินเที่ยวชมไปในเมืองแล้วก็ออกตรงประตูใหญ่
โอเคงั้นเดี๋ยวเจ้าพาข้าไปหน่อยนะขอรับ
ได้เลยขอรับเชิญครับผม
ไปครับคุณผู้ชม ไปเลยครับพี่ไป
ไป
ลุยกัน ข้าจะไปทเวนเมือง ไปครับนี่ทีมงาน สวัสดีนักท่องเที่ยว ชอบเมืองของข้าหรือไม่ เอาฮัลโหลเอาฝรั่ง <laughs> พูดไปเขาไม่เข้าใจนึกภาพนะนั่งรถลากแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นเขาเนี่ยให้ถ่ายรูปคู่กับประตูแบบนี้แล้วก็ทำเป็นที่คนลากแบบที่ตรงนู้นเลยเนาะ นี่นะครับผมนี่คุณผู้ชมอาจจะงงว่าคืออะไร สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับนี่คือสตางค์รูนะครับผมหรือว่าสตางค์แดงนะคือในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยมีปัญหาเรื่องค่าเงินเนี่ยมีความผันผวนเขาเลยทำเหรียญนี้ขึ้นมาก็ที่นี่เนี่ยเขาก็จะประยุกต์ใช้เป็นเหมือนให้นึกสภาพเป็นคูปองอ่ะคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะซื้ออะไรที่นี่ใช่ไหมก็มาแลกเป็นสตางค์แดงอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็สามารถเอาไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยในนี้ได้โดยวิธีคำนวณง่ายๆนะคุณผู้ชม10 สตางค์ใช่ไหมให้เปลี่ยนสตางค์เป็นบาทแล้วก็คูณด้วย5อย่าง10 สตางค์เนี่ยก็จะเท่ากับ50 บาทครับผม ก็จะประมาณนี้เลยงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าภายในเมืองของข้าเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสวาปามและน่ารับประทานบ้างเดี๋ยวเราไปกัน ก่อนที่จะเข้าไปในตลาดนะคุณผู้ชมผมขอแนะนำอย่างหนึ่งให้คุณผู้ชมเลยคือการที่เราจะซื้อของในตลาดแต่ละอย่างเนี่ยเราจะต้องแลกเป็นตังก่อนใช่ไหมก็คือสตังรูแต่ทางข้างหน้าทางเข้าเนี่ยคุณผู้ชมคือเขาจะมีตัวนี้ขายด้วยเป็น wristband นะครับผมสำหรับใครที่มี wristband แล้วใส่ไว้เนี่ยคือสามารถกินของในตลาดได้แบบไม่อั้นเลยคือเป็นแบบบุฟเฟ่เลยซึ่งผมต้องบอกเลยนะว่าในตลาดเนี่ยมีของน่ากินเยอะมากใส่ wristband แล้วก็ไปหาของอร่อยๆกินกันครับตามมาเลยมามามา ก็คือร้านพี่เขาเนี่ยมีขนมหลากหลายมากเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยก็น่ากินมากเลยอันนี้ขายยังไงล่ะครับ
อ่าชิ้นละ2 สตางค์เจ้าค่ะถ้าเป็นดาราทองชิ้นละ4 สตางค์เจ้าค่ะ
อันนี้ใส่มาเป็นกระทงได้ไหมครับอยากลองชิมเดี๋ยวลองมาชิมกันนะคุณผู้ชมว่าขนมโบราณเนี่ยจะเป็นยังไงอย่างแรกเลยทองเอกเพื่อนข้ากลายมาเป็นขนมซะแล้ว
กระทงใช่ค่ะ
นี่เป็นดอกไม้อย่างนี้เนาะน่ากินมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็หอมเลย อร่อยมากๆ ขนมร้านเจ้านี่ช่างอร่อยจริงๆสูตรโบราณใช่หรือไม่
ใช่เจ้าค่ะ
ข้าได้กลิ่นความเป็นดอกมะลิด้วย
ถ้าลูกค้าจ่ายตังค์ยังเจ้าค่ะ
ไปดีกว่าครับไปแล้ว นี่น้ำตาลสดแก้วละกี่สตังค์เนี่ย
4 สตางค์เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
4 สตังค์ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องขอสักแก้วขอรับ
ได้เจ้าค่ะ
นะครับผม นี่นะสำหรับใครที่มาที่เมืองของข้านี่ก็จะบอกว่ามีน้ำแข็งแล้วก็น้ำตาลสดไว้ให้บริการเทคโนโลยีมานะครับผมลองชิมกัน อุ้ย น้ำตาลร้านเจ้าหอมมากๆหวานหอมและมีความมันต้องขอชื่นชมเจ้าคารวะ ไปเดี๋ยวมาอีกร้านหนึ่งเลยคุณผู้ชมข้างๆกันนี่ขุนต้องทะเลเดือดอันนี้ผมลองย่างได้ไหมครับ
ได้เจ้าค่ะ
อ้าวลองย่างได้ด้วยเดี๋ยว จัดมา
ได้เลยเจ้าค่ะ
นี่วางแก้วกัน
เริ่มจากลูกค้าหยิบตะแกรงได้เลย
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆตัวไหนดีตัวไหนดี
ตัวไหนก็ได้เจ้าค่ะ
นี่ผมเอาตัวนี้เลยนี่ เบิ่มๆนะครับตัวนี้ นี่ครับแล้วก็ใส่ตะแกรงนะ พอสุกได้ที่เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ
บด
บดมันนะให้เป็นแบนๆ นี่นะคุณผู้ชมเราก็จะเอาตัวหมึกนะที่ทำการย่างมาที่เรียบร้อยแล้วใส่เข้ามาในเครื่องบดเลย
ใช่เจ้า
แล้วก็จะยังไงต่อครับ
ลูกค้าก็หมุนได้เลยเจ้าค่ะหมุนหมุนเข้าไปใช่แล้วก็
ปึ๊บ
ลูกค้าจับตรงนี้
ครับ
เพื่อที่ล็อกไว้ไปเจ้าค่ะ
ไปไม่ไปไม่ไปนี่นี่ดู แม่หมึกของข้านั้นช่างมีสีที่สวยงามน่ารับประทานยิ่งนัก เป็นไงเจ้าทำงานมานานเคยเจอคนที่มีความสามารถอย่างข้าไหมล่ะ
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ไม่มีใครทำได้แย่แบบข้าเลยเหรอ <laughs>
ใช่แบบนั้นเลยเจ้าค่ะเอาหมุนเข้าหมุนออกเลยเจ้าค่ะ
กล้ามขึ้นกล้ามขึ้น professional ยิ่งนัก นับถือ
แปลว่าอะไรเจ้าค่ะ
เก่งมากเลยครับปีชาสามารถ
แต่ถ้าอยากให้อร่อยนะเจ้าค่ะลูกค้าต้องเอาตะแกรงขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ย่างอีกทีหนึ่ง
แล้ว
มันก็จะกรอบเจ้าค่ะ
อ๋อ ข้าต้องดูไว้เมื่อไหร่ข้าตกงานข้าจะได้มาขายปลาหมึก
ก็ใส่กระทงเลยเจ้าค่ะ
ใส่กระทงอ๋อสวยเลยใส่อย่างนี้ไป นี่นะครับผมก็เป็นหมึกแห้งย่างนะครับผมแล้วก็บดมาเรียบร้อยกับน้ำจิ้มอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวที่เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยจะมีความหวานๆแล้วก็ไม่ใส่ถั่วสำหรับคนที่แพ้ถั่วด้วย หวานเปรี้ยวครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวหมึกเนี่ยคือมีความหอมถ่านแล้วก็ร้อนๆอยู่เลยอร่อยมาก ตอนนี้นะคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กันที่เรือนหมู่นะครับผมคือเรือหมู่เนี่ยก็เป็นเหมือนกับเรือนที่เอาไว้ต้อนรับแขกไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่มียศสูงนะครับผมซึ่งจุดเด่นของเรือหมู่เลยเนี่ยคือแต่ละเรือนเนี่ยจะมีคณะนาฏศิลป์เป็นของตัวเองนะครับผมและที่นี่เนี่ยก็มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะเพราะว่าเป็นเรือนหมู่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมความงามของเรือนแห่งนี้กันครับ ในเมืองนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราก็ได้เห็นหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตลาดบ้านเรือนและอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนในโซนห้องครัวครับผมอันนี้ผมอยู่กับลุงสมนึกเลยสวัสดีครับลุงสมนึกครับ
สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยววันนี้ลุงสมนึกจะมาสอนเราตำข้าวกันนะครับผมก็คือเป็นการเอาตัวเปลือกข้าวเนี่ยออกจากข้าวเนาะ
ครับมา
ทำยังไงรบกวนสอนเลยขอรับ
ก็มาจากโรงที่โนก่อนครับ แล้วก็ บอกฟาดแล้วก็มาตำ
อืม
ประมาณ300 ครั้ง ถึงได้ข้าวอย่างดีมา รับประทานอาหารครับ
อ๋อ ครับก็คือพอเอาข้าวมาเนี่ยคุณผู้ชมข้าวดิบสีข้าวเสร็จแล้วก็มาตำนี้ประมาณ100 ครั้งถึงจะได้ข้าวที่เรียกว่าเป็นเกรดดีเอามาทำอาหารแล้วตัวตำเนี่ยทำยังไงครับ
เกรดดีมาครับ ตอนตามก็ตามเลยหรือเปล่าครับ
เอาเลยครับ
นี่ฮะอันนี้ 300 ทีครับ
อ๋อนี่ อ๋ออันนี้ก็เป็นเครื่องตำข้าวแบบโบราณเลยใช่ไหมครับ
ครับโบราณนะฮะ
ทำอย่างนี้ไป100 ครั้งนะคุณผู้ชมแล้วเราก็จะได้ข้าวเกรดดีแล้วก็มาประกอบอาหาร ฟึบ100 ครั้ง
ครบเครื่องเรื่องของการขับสนุกและปลอดภัยต้องยกให้ Mazda BT50 รุ่นใหม่ Double Cab คันนี้เลยครับ ด้วยระบบความปลอดภัยสูงสุดมั่นใจตลอดทุกเส้นทาง ออกตัวแรงเต็มสมรรถนะ โดยอัตราเร่งที่ต่อเนื่อง จึงทำให้การขับขี่เนี่ยแม่นยำยิ่งขึ้น และหากพูดถึงรูปลักษณ์ก็ถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED และไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่เวลากลางวันแบบ LED Signature เติมความสปอร์ตด้วยราวหลังคา และล้ออลลอยแบบ two-tone ขนาด 18 นิ้ว ปิกอัพเรียบหรู สบาย สไตล์ SUV หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว พร้อมระบบนำทาง ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบเนี่ยก็จะส่งสัญญาณเตือนที่กระจกมองข้าง และตรวจพบความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุจากรถที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาด้านหลัง ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุ ขณะขับรถถอยหลังได้ดียิ่งขึ้นเลยครับ
ถึงแล้วครับกับที่นี่ไทรโยค
ที่นี่เนี่ยผมมาเป็นครั้งที่ 2 แล้วครับสำหรับอำเภอไทรโยคอำเภอสุดฮอตของกาญจนบุรี ที่นี่เนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ให้เราเนี่ยได้มาค้นหากัน ทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ และด้วยพื้นที่ที่โอบล้อมไปด้วย ป่าไม้และภูเขา ด้วยบรรยากาศที่อยู่ริมแม่น้ำแคว มีวิวภูเขาและวิวหมอกให้เราได้ชมกันยามเช้า กับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ถือเป็นเสน่ห์ของที่นี่และเป็นแลนด์มาร์คที่เที่ยวได้ทุกฤดูจริงๆครับ ต่อจากช่วงเมื่อกี้เลยนะคุณผู้ชมคือเราเนี่ยไปชมเมืองไทยๆมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นกับสัตว์ประจำชาติไทยกันบ้างครับผมอย่างช้างนั่นเองตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ปางช้างไทรโยคนะครับผมเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวพอผมเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำอาหารให้กับช้างแล้วก็ให้อาหารช้างกันตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงครับไปกัน มาถึงกิจกรรมแรกนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารให้ช้างกันเนาะตอนนี้อยู่กับพี่แก่นครับผมนี่โดยอาหารวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่
จะมีเราก็เริ่มต้นหั่นแตงโมก่อนครับแล้วก็เราจะทำอย่างเงี้ยซูชิให้พี่ช้างนะครับ
ครับ นี่ซูชิเนี่ยเป็น
เราหั่นแตงโมก่อนครับ
โอเคหั่นเลยเหรอ
ครับลูกหนึ่งเราจะหั่นเป็น4ชิ้นนะครับ
ครับ
โอเคระวังมือนะครับช้างไม่กินนิ้วมือนะ
ได้ครับ นี่ ปุ๊บ
ครึ่งแล้วก็
ครับ
ครึ่งชิ้นครับ
โอเคก็ง่ายๆอย่างนี้เลย พี่แก่น
ครับผม
นอกจากตัวกิจกรรมที่แบบว่าให้อาหารช้างเนี่ยคือมีกิจกรรมอื่นอีกไหมที่นี่
ก็นี่ทำแบบนี้ครับรูปแบบนี้คือโปรแกรมนี้จะประมาณ1ชั่วโมงที่เราทำนี้เนี่ยครับทำเสร็จจากนี้แล้วก็ไปป้อนช้างแล้วก็ป้อนเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำกับช้างนะครับ
ครับ
มันจะประมาณ1ชั่วโมงนะครับ
มีอาบน้ำกับช้างด้วยใช่ไหมที่นี่
ใช่ครับ
โอเค อันนี้ก็เหมือนแบบว่าทำความคุ้นเคยกับช้างก่อนให้ชินกัน
ใช่ครับ ใช่เราต้องให้อาหารให้ของหวานเขาก่อนเขาจะได้คุ้นเคยกันใช่ครับใช่
จะได้อารมณ์ดี ไป อันนี้ก็คืออย่างที่หนึ่งนะเป็นแตงโมนะหั่นเรียบร้อยแล้วก็เตรียมเอาไว้ให้พี่ๆช้างเลย
นี่ครับโอเค
แล้วก็อันนี้เป็น
ไป
ข้าวปั้นช้างเนาะทำซูชิ จะเหนอะหนะนิดนึงนะ <laughs> ไปชุบ
ใช่ครับ มันจะเละๆหน่อยนะครับ
โอ้ไม่ทันแล้วล่ะครับพี่เต็มมือผมเลย
ทุกรสชาติครับเปรี้ยวหวานมันเค็ม
<laughs> นั่นนะใส่ใจทุกรายละเอียด
ใช่ครับใช่
เชฟของแท้หนึ่งกำมือ
ใช่แล้วก็มา
ฟืบ
ขยำเข้าเลยครับ
อุ้ยเละเทะ <laughs> โอ้ยโอ้ยเละเทะด้วย โอ้ธรรมดาที่ไหนผมมา <laughs> ก็คือทุกอย่างเสร็จแล้วตอนนี้คือได้ตัวข้าวมาแล้วก็เหลือแค่ปั้นเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับครับหนึ่งลูก
นี่ผมเอามั่งปั้นคลุกนะคลุกลำอีกที นี่เป็นไง นี่
โอเคมาน้
ครบแล้วนะครับผม
องโชว์ฝีมือโชว์กล้องหน่อยโชว์ครับโชว์
โหไม่ต้องโชว์ก็ได้พี่เดี๋ยวมันจะเกิดการเปรียบเทียบขึ้น
โอเค ครับ
<laughs> โอ้โหกลมดิกสวยงามแล้วดูของผมดิ
โอเคครับ โอเคครับ สวยครับสวยโอเคเราไปเก็บใส่
นี่นะครับก็คือเหล่าพี่ๆช้างนะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำกับช้างเนี่ยการให้อาหารช้างก็เหมือนเป็นการสร้างความคุ้นเคยกับช้างก่อนนะครับผม เราจะมาเริ่มให้กันเลยกับข้าวปั้นฝีมือเชฟพันไม้นะครับ ไหนลองชิมกันเลยจ้า ปุ๊บ นี่เป็นไงอร่อยเปล่า
วิหูยกินเลยถึงกับก้มหน้าเลยอร่อยดีนะขอใหม่โถธรรมดาที่ไหน ถังนั้นจะหมดไปแต่เรามีอีกเป็นตะกร้าครับผมโหถือไม่ไหวด้วยนะ <laughs> ไปกินเลย ตอนนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปอาบน้ำช้างกันและอย่างสองตัวนี้เนี่ยพี่คือฝึกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับฝึกมาแล้วแล้วก็ได้รับการแบบเหมือนเข้าโรงเรียนแล้วครับ
อ๋อก็คือนักท่องเที่ยวสามารถมาเล่นได้ไม่ใช่เจ้าของก็เล่นได้สบายเนาะ
ใช่ครับ เล่นได้ครับ
แล้วอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างพี่ในการอาบน้ำช้าง
อันนี้ครับ หนึ่งนี่คือแชมพูสำหรับช้างนะครับ
นี่แชมพูช้าง
แล้วก็มีแปรงนะครับอันนี้จะไม่แข็งสำหรับเขาเพราะว่าหนังเขาหนามากเราถูสามารถถูแรงๆได้โอเคครับ
ครับ ก็สังเกตนะคุณผู้ชมคือแปรงเนี่ยคือจะหนามากเลยก็คือเขาก็จะไม่เจ็บเนาะเพราะว่าหนังเขาหนาโอเค
ใช่ไม่ หนังเขาหนาครับหนังที่เขาหนาไปเลยช้างพร้อม
ไป ช้างพร้อมแต่คนไม่พร้อมครับ <laughs> ไป
ถือว่ามาได้ค่อนทางแล้วครับสำหรับการเดินทางของเราในทริปนี้นะคุณผู้ชม แน่นอนเรายังเดินทางกันต่อด้วยรถยนต์ Mazda คันนี้เลย ที่จะพาเราเนี่ยเดินทางไปยังเส้นทางที่คาดไม่ถึง เพื่อนำพาเราไปพบกับแหล่งต้นน้ำที่นำน้ำเนี่ยมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า ที่เรียกได้ว่าแทบจะภาคตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยก็ได้พลังงานไฟฟ้ามาจากที่นี่ครับผม และภารกิจกางเต็นท์สุดชิคจะเป็นยังไงรอชมสัปดาห์หน้าเลยครับ